เข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับ บัวหลวงวิทยาคมเอครับ นี่ครับรายชื่อสี่ผู้เล่นครับ
ขณะที่ท่าข้ามครับวิทยาคมก็เป็นรองแชมป์ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครับผมเอาครับเกมเริ่มครับเริ่มมาที่ทาโร่เปิดฉากมาได้แต้มขึ้นนำไปก่อนครับ
นะครับ และบอลมาบอลของท่าข้ามครับท่าบอลจังหวะนี้แม่
ให้มาจังหวะนี้บาส ปล่อยมาลูกนี้ได้ครับโอ้โหตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ บอลไม่ลงครับแล้วมาเองครับปล่อย ให้มากันเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับขึ้นนำไปเป็นสองต่อหนึ่งครับ
คนละคู่หรือเปล่าเนี่ยคู่เดียวกันนะ
คู่เดียวกันครับ
หนึ่งปิดบูมลูกนี้ชูดเรียบร้อยครับลงไปครับ ทางด้านของปอยออกไปครับแล้วเดี๋ยวตัวเองจะเล่นเองตัวเองเล่นจังหวะนี้ขึ้น เรียบร้อยครับโอ้โห นำห่างเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ
ยังไงครับโซโซเข้ามาแล้วชูดระยะกลางโอ้โห เจ็ดต่อหนึ่งไปแล้วครับ
เท่าที่ดูนี่ยังไม่พลาดเลยครับชูดด้านในนะครับ
ทาโร่ครับทาโร่จ่ายยัดมาให้ที่วาวางลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มา ชูดลูกที่สองคราวนี้ไม่พลาดครับไล่มาเป็นห้าต่อเก้าครับบัวหลวงเหลือเวลาสองนาทีของการแข่งขันครับ
เอาทางข้ามในบนโซ ออกข้างมาอาร์ตี้พยายามจะไปสกรีนให้การเล่นการชูลูกนี้ไม่ลงและ rebound ได้หรือเปล่าไม่ได้บอลมาถึงท่าข้ามอีกครั้ง ข้ามมาชูเลยครับ
อ่า
เรียบร้อยครับโซ
โอ้ชุดระยะกลางนี่โซนี่ไว้ใจได้ครับ
ครับ
ทาโร่ทาโร่ลองสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับแล้วเก็บได้โดยกันครับ ท่าข้ามท่าข้ามข้ามซ้ายมาแล้วหลอกให้อาร์ตี้วางลูกนี้ไม่ลงครับ ยังเก็บได้อยู่โซโซโดนทำฟาวล์ ลูกนี้
ไม่
ไม่ลงครับ
น่าจะไม่เล่นแล้วล่ะครับให้บัวหลวงเล่นครับ
แล้วลองสองแต้มแรก
เพิ่งจะมาครับ
มาช้าไปหน่อยครับ
ถ้ามาเร็วกว่านี้ยังได้ลุ้นหน่อยครับ
แล้ว
โอ้โห
จบเกมครับ เป็นทางด้านของท่าข้ามพิทยาคมครับเอาชนะบัวหลวงวิทยาคมไปสิบต่อเจ็ดครับทำให้ท่าข้ามพิทยาคมจากจังหวัดชลบุรีคว้าแชมป์บาสเกตบอลสามคูณสามนักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า ไปได้สำเร็จครับ
และเป็นสมัยแรกของการจัดการแข่งขันด้วยครับ
ทีมชนะเลิศค่ะหนึ่งแสนบาทค่ะ และมาถึงวินาทีสำคัญค่ะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง เจ็ด เอช ดี มอบถ้วยแชมป์บาสเกตบอล สามคูณสาม นักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า ให้ทีมชนะเลิศท่าข้ามพิทยาคม นี่แหละค่ะทีมแชมป์ค่ะชูถ้วยเลยค่ะชูถ้วยค่ะ
เย้ และนี่ก็คือความสำเร็จของทีมท่าข้ามพิทยาคมแชมป์แรกของบาสเกตบอลสามคูณสามนักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยิ่งใหญ่และประทับใจมากนะคะแชมป์แรกของบาสเกตบอล
ค่ะ
สามคูณสาม นักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า ท่าข้ามพิทยาคมค่ะ
ค่ะ